โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาพบกับผม Garrick7 อย่างเช่นเคยนะ วันนี้เราจะมาเล่น ไม่ใช่เล่นสิมา ทดลองว่า skin ในร้านค้าที่เราต้องการนะว่า จะมา กี่วันนั่นเอง ซึ่งเป้าหมายก็คือมี skin Prime Vandal แล้วก็มี Forsaken Vandal แล้วก็ อะไรวะ reaver นะ โอเค ไปดูกันนะว่าจะกี่วันถึงจะได้ skin ที่ตัวเองต้องการ โอเค let's go มีแค่ Vandal นะที่ผมต้องการ ตอนนี้ไม่มีตังค์ โอเค ไป โอเค ก็มีแค่ Prime Spectre นะที่น่าสนใจ โอเค ไม่มีอะไร วันต่อไป วันที่2ก็ยังไม่มีอะไรนะ ก็มีปกติ เป็น Spectre ผมยังไม่อยากได้ โอเค ก็วันที่4นะ เพราะว่าเมื่อวาน ผมเข้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้อัดคลิป ก็มีมีดนะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อมีด โอเค ก็มี skin ปกติ ไม่มีอะไร ไม่มี Vandal โอเค ฮึบ โอเค ก็มาวันที่5แล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร เรามาลุ้นกันว่าจะได้ skin Vandal ที่เราต้องการไหมฮึบ มีมีดเหมือนเดิมนะ <laughs> อะไรวะ โอเค มาวันที่6ฮึบเฮ้ย RGX ก็อยากได้นะ แต่ ไม่มี Vandal มันก็แพงอยู่นะ แต่ก็ อยากได้ ฮึบ มาวันที่7 Guardian ไม่มีเลย วันที่8ฮึบ Eco อุ้ย ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็เท่อยู่ ออฟ เฮ้ย ก็เท่อยู่ แต่ Vandal นะ ไม่มีเลย ฮึบ วันที่9ก็เหมือนเดิม <laughs> มี Spectre นี่นะ ก็เท่ โอเค มาวันที่17นะ เพราะว่า ข้ามมาหลายวัน แต่ก็ดูมาแล้วว่าไม่ค่อยมีอะไรนะ วันที่18จะมีอะไรไหมนะฮึบ โอ้โห เหมือนเดิม เหมือนเมื่อวานเลยนะ บูลด็อก อะไรวะนะ Vandal ฮึบ เฮ้ย Prime โอ้ ไม่ใช่ เป็น Spectre นะ โอ้โห เกือบได้ละ อีกน้อยเดียวลูก โอเค มี ออเปอเรเตอร์นะ ไม่มีอะไร skin อะไรวะนะ โอเค วันที่20 เป็น forsaken เป็นมีด โอ้โห ไม่มีเลย โอเคมาวันที่ 21 นะว่า มาลุ้นกันนะว่าวันนี้จะได้ไหม ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เกินไปเพื่อน โอ้โห บูลด็อกอีกแล้ว แล้วก็มีมีดนะ โอ้โห ต้องจัดเรามั้งมีด วันที่ 21 เหมือนเดิม มาดูแค่ ใน market นะ <laughs> ผมลืมเปิดให้ดู โอเค มาดูนะว่าได้อะไร ฮึบ โอ้โห ฮึบ โอ้โห คลาสสิก ฮึบ โอ้โห อะไรวะหน้า การเดียน ไม่มีเลยเหรอ reaver ก็ได้ GX ก็ได้ ฮึบ อะไรวะนะ วันที่ 22 22 ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ เฮ้ย reaver โอ้โห skin อะไรวะนะ เต็มเลย ไม่มีตังค์นะ เฮ้ย อันนี้ก็อยากได้ Phantom โอเค โอเค เรามาเติมแล้วนะ เติมที่ Rich Man Shop นะ เขาไม่ได้จ่าย ผมจ่ายเอง บอกแค่นี้นะ โอเค มากดดูนะ โอเค มาดูว่าเราจะยิงโหดขึ้นไหมนะ ไปดูรีวิวทีหลัง โอเค อยากได้ทั้ง3 skin แต่มา reaver ก็ได้นะ โอเค มากดรัวๆเลย มีตังค์พอไหมเนี่ย โอเค น่าจะพอ โอเค สีเทพๆมา ปึ๊บ โอเค เฮ้ย ได้อยู่ มาดูว่าจะยิงโหดไหมนะ สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ มา ปึ๊บ สีดำ เท่หมดเลยนะ ปึ๊บ สีขาว โอเค เรียบร้อย กดใส่เป็นสีแดงแล้วกัน มาดูกันเลยนะว่าจะยิงโหดไหม
Teleport's ready. That thing's dead.
One enemy remaining.
Joke's over! You're dead! There they are. I have them. Embarrassing.
One enemy remaining.
แผ่นแล้วแผ่นแล้ว เอาตัวนอกกันเอองามตัวหนึ่งแผ่นอยู่ เออชิบะ
Nowhere to run! Spike down B. One enemy remaining.
Cutting their vision.
Your life won't go to waste.
Spike down A.
Bomb buddy out.
Spike down A.
You should run. Satchel out. Satchel out.
One enemy remaining. Flawless.
Taken out.
Spike down, attacker spawn. One enemy remaining. 30 seconds left.
I've survived much worse than you.
One enemy remaining.
Blocking sight. Spike planted. Looks like I was the stronger.
โอ้
See ya.
ตายแล้ววะ
Three.
เอ้ยโปเตโต้
Last player standing.
เออ โอ้เสี่ยวมีแทง
One enemy remaining.
เฮ้ย ออฟออฟ มันโดด แทนกับผม
There you are, you little shit.